เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุด ทะดาม อู วันนี้ไปร้านแขกมาค่ะทุกคน ได้อันนี้มาจ้า มาดูกันนะคะทุกคนว่าจะหวานชื่นใจไหม ลงมือปอกกันเลยค่ะทุกคน สีมาแล้วหนึ่ง มาดูกันรสชาติจะเป็นยังไง ถ้าช่วงหน้าร้อนจะอร่อยทุกคนจะหวาน ถ้าช่วงหน้าหนาวนี้จะ แตงโมนำเข้าจากต่างประเทศเหมือนกันค่ะทุกคนนำเข้าจากสเปนนำเข้าจากเอเชียอะไรอย่างเงี้ย อู้สีมาแล้วทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไงอู้แต่ช้ำจังเลยทุกคน เพราะว่าเขาหนาวเนาะ ไม่รู้มากี่วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ผ่ายากทุกคนเดี๋ยวนะ ตั้งอย่างนี้ก่อนนะคะ นี่ ลองมาชิมให้ดูนะคะทุกคน ก็พอกินได้ค่ะ ไม่ถึงกับหวานเจี๊ยบนะทุกคนนะ เย็นมากทุกคน เย็นจนถึงฟันเลย ก็แก้ขัดได้ทุกคนอร่อยอยู่ ที่ช้ำๆนี่เพราะเขาแช่ในห้องในตู้เย็นไว้ทุกคน ยิ่งหนาวอยู่แล้ว ยิ่งไปแช่ในตู้เย็นมันเลยดูช้ำๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ไม่ถึงกับหวานเจี๊ยบ ถ้าหน้าหนาวนี่แตงโมไม่ค่อยหวานนะทุกคน แล้วก็แพง เพราะว่าที่สวีเดนปลูกเองไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ นำเข้ามาจากเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่เพื่อนบ้านสิ ทางประเทศที่ร้อนนะคะทุกคน อย่างเช่นสเปน นำเข้าเหมือนกันค่ะ มาอยู่เมืองนอกก็กินของนำเข้า ขออีกสักชิ้นทุกคน เราชอบกินแบบว่า มาอยู่นี่ชอบกินแตงโม โอ้ย อยู่บ้านเราไม่ค่อยซื้อกินนะทุกคน ไม่เข้าใจ มาอยู่นี่อะไรที่เคยกินบ้านเรามันโหยหา ลูกสาวกับแฟนไม่ค่อยชอบกินนะทุกคน มีแต่เรากิน พรุ่งนี้ก็หมดค่ะ 2 วันหมด ชอบกินนะทุกคนนะ ลมแรงวันนี้เสียงดังนะ ตอนแรกจะไปดูเห็ดเพื่อนๆ แต่หนาวเกิน ดูเหมือนเขาช้ำๆนะทุกคน แต่เขาแน่นดีค่ะ กรอบดี ลองหั่นรวงนี้ โอ้ย ยังไม่อิ่มทุกคน ต่ออีกสักนิด กินแตงโมเหมือนกินน้ำนะทุกคนนะ กินแล้วฉี่บ่อยอะ ทุกคนอยากกินต่ออีกจังเลยอะ ขออีกสักชิ้นนะ ว่าจะพอหลายรอบแล้วทุกคน อร่อยหยุดไม่ได้ค่ะ จริงๆ อยากให้หวานกว่านี้อีกจักนิดหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ไม่ตกพื้นนะทุกคน รับตรงขาว่าทัน เอ้า ขออภัยในความมูมาม แตงโม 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 ถูกใจทุกคนถูกใจชอบมากค่ะ โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจหาคลิปทำคลิปต่อไปทุกคนเอ้ยเหรียญวิ่งช้าจังเลยช่วงนี้ ไม่มีเวลาทำคลิปค่ะมัวแต่ไปทำงานเนาะทุกคนเนาะ ต้องขออภัยในความมุมมามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ